กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการสะพานสายรุ้งในวันนี้กับช่วงของชุมชนเด็กนะคะวันนี้เรายังอยู่กับชุมชนบ้านดนตรีอัมพวาค่ะไปติดตามกันต่อเลยดีกว่านะคะว่าจะสนุกสนานมากขนาดไหนค่ะ
ครั้งที่แล้วสะพานสายรุ้งได้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับเวนิสตะวันออกหรือเมืองอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามที่ซึ่งเป็นแหล่งรวมศิลปะและวัฒนธรรมโดยเฉพาะในด้านดนตรีไทยกันไปแล้วนะคะ วันนี้เรามารู้จักกับบ้านดนตรีบ้านที่ชุมชนเด็กของเรามารวมตัวกันอยู่ที่นี่ค่ะ อาคารอันเป็นที่ตั้งของบ้านดนตรีนี้เดิมเป็นโรงเรียนวัดภูมิรินทร์กุดีทองซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเมื่อมีโรงเรียนใหญ่ๆก่อตั้งขึ้นที่นี่จึงยุบเลิกทำการสอนและปล่อยให้เป็นโรงเรียนร้างจนกระทั่งสำนักงานการประถมศึกษาแห่งชาติโดยดร.กัสมาวรวรรณ ณ อยุธยาร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลโดยดร.สุกรีเจริญสุขมีความเห็นร่วมกันในการที่จะแสวงหาสถานที่ที่เป็นแหล่งกำเนิดและแหล่งรวมของบรรดานักดนตรีไทยทั้งในอดีตและปัจจุบันเพื่อเป็นบ้านแห่งการเรียนรู้เรื่องดนตรีไทยให้แก่เยาวชนและบุคคลทั่วไปที่มีใจรักในดนตรีไทยและยินดีจะสืบสานมรดกวัฒนธรรมทางด้านดนตรีไทยค่ะ เมื่อมีสถานที่แล้วคือบ้านดนตรีสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือครูดนตรีค่ะในช่วงแรกที่นี่ได้ครูสอนดนตรีไทยในท้องถิ่นมาร่วมด้วยช่วยกันสอนด้วยความสมัครใจและเปิดสอนอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครูพิชัยสังสุวรรณสอนดนตรีไทยที่นี่ตั้งแต่เริ่มตั้งบ้านดนตรีจนถึงทุกวันนี้ผ่านมาแล้วสิบสองปีค่ะครูพิชัยเริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่อายุแปดขวบ เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่เริ่มเล่นคือระนาดและครูคนแรกของครูพิชัยคือคุณพ่อของครูพิชัยเองค่ะ
ดนตรีไทยก็มีมันต้องมีคนสืบสานเรื่อยกันมาต่อต่อกันมา มันก็ถึงจะเก่งก็ไม่ใช่ว่าเรามาสอนแค่คนเดียวเก่งเพราะว่าเด็กมาเรียนกับเราเหมือนจบชั้นนี้แล้ว เด็กก็ต้องไปเรียนต่ออีกไปข้างหน้าเด็กมันถึงจะเก่งครับเด็กบางทีมันเด็กมันมีแววไม่เหมือนกันนะเด็กแต่ละคนนะ บางคนมันก็เก่งบางคนมันก็ธรรมดาของมัน อ๋อเราก็ต้องก็ต้องรู้ว่าคนนี้เก่งอย่างนี้เราก็ให้ไปอย่างนี้ บางคนไม่ไม่เข้าใจ ไม่รู้ก็สอนยากเหมือนกันนะบางทีแล้วมันไม่ถูก บางคนไม่จะมาเรียนหน้าทีเดียวบางคนมันก็ไม่ถนัด ต้องไปเรียนอย่างอื่นบ้าง ต้องมีไปเรียนฆ้องบ้างไปเรียนระนาดทุ้มบ้างสุดแท้ ไอ้ความเก่งมันจะไม่เหมือนกัน
นอกจากครูรุ่นครูแล้ว ยังมีครูรุ่นลูกศิษย์ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งงงค่ะ ครูรุ่นลูกศิษย์ก็คือครูดนตรีไทยที่เคยเรียนดนตรีจากบ้านดนตรี แล้วเกิดหลงรักในมนต์เสน่ห์ของดนตรีไทย จึงมุ่งมั่นศึกษาต่อจนเชี่ยวชาญ และกลับมาสอนให้กับรุ่นต่อๆมาค่ะ
เริ่มแรกเลยสมัยเด็กๆได้ผมได้เข้าไปฟัง ดนตรีเดินผ่านนะครับ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเรียน ก็เลยมีแรงบันดาลใจในการเรียนดนตรีตั้งแต่นั้นมา เรียน เรียนอย่างจริงจัง เรียนสายตรงทางด้านดนตรีครับ ยันจบที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกดนตรีไทยครับ แล้วก็เรียนมาสอนที่นี่ เพราะว่าบ้านเกิดอยู่ที่นี่ เป็นคนที่นี่โดยกำเนิดครับ ก็เลยเอาความรู้ที่ได้รับมาจากที่เราได้เรียนมาเผยแพร่มา สอนให้เด็กรุ่นหลัง ที่ได้เข้ามาเรียนที่บ้านดนตรีแห่งนี้ เพื่อที่รับความรู้ ได้อย่างถูกต้องครับ ดนตรีไทยเนี่ย คือ ที่มีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะดนตรีไทย มีชีวิตได้ก็เพราะดนตรีไทย ก็คือมันให้ทั้ง แรงบันดาลใจให้ทั้งกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อ ไป คือถ้าไม่มีดนตรีเราก็เหมือนกับขาดอะไรไปบางอย่างกับชีวิตเลย ซึ่งดนตรีนี่สำคัญกับเรามากเลยครับ ขาดไม่ได้
ใครที่เคยคิดว่าดนตรีไทยเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เป็นเรื่องของคนแก่ หรือเป็นเรื่องน่าเบื่อ ครั้งหน้าลองมาดูชุมชนเด็ก ชุมชนบ้านดนตรีอัมพวาค่ะ แล้วจะรู้เลยว่าเด็กๆเล่นดนตรีไทยกันอย่างสนุกสนานแค่ไหน
สำหรับชุมชนไหนที่มีชุมชนเด็กที่น่าสนใจอย่าเก็บเอาไว้นะคะ ส่งเรื่องราวมาบอกเล่าสู่กันฟังได้ตามที่อยู่แล้วก็อีเมลที่ขึ้นอยู่นี้แหละค่ะ ชุมชนไหนที่ได้รับการออกอากาศทีมงานจะจัดส่งหนังสือคุณภาพจากมูลนิธิเด็กส่งกลับไปให้นะคะ ส่วนตอนนี้ได้เวลาที่หลายคนรอคอยแล้วค่ะ กับช่วงคุยหนังเล่าหนังสือกับสองกูรู อาจารย์สกุลบุณยทัตและคุณพิภพธงไชย ที่วันนี้มาพร้อมกับภาพยนตร์สารคดี เพื่อที่จะได้แนะนำการบริโภคที่ถูกต้องด้วยนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
มันเหมือนกับมีผ้าคลุมที่เขาจงใจปิดเอาไว้ เป็นม่านกั้นระหว่างเราและที่มาของสิ่งที่เรากิน อุตสาหกรรมนี้ไม่อยากจะให้คุณรู้ความจริงว่าคุณกินอะไร เพราะว่าถ้าคุณรู้คุณอาจจะไม่อยากกินมันก็ได้
หากเราย้อนห่วงโซ่อาหารขึ้นไปจากแพ็คเนื้อสัตว์เหี่ยวๆเหล่านี้ เราจะพบกับความจริงที่ต่างโดยสิ้นเชิง ความเป็นจริงคือโรงงานไม่ใช่ฟาร์มแต่เป็นโรงงาน เนื้อเหล่านี้ได้ถูกแปรรูปโดยบรรษัทข้ามชาติขนาดยักษ์ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องเลยกับฟาร์มและชาวนา
ในปัจจุบันอาหารของเราจะมาจากสายพานขนาดมหึมาที่ซึ่งทั้งสัตว์และคนงานต่างถูกกระทำอาหารที่เรากินมีอันตรายสูงขึ้นมาก จากการที่พวกเขาจงใจปิดบังเราไม่ให้รู้ บริษัทข้ามชาติกลุ่มเล็กๆเป็นผู้ที่คอยควบคุมวงจรอาหารทั้งหมดตั้งแต่เมล็ดพันธุ์จนถึงซุปเปอร์มาร์เก็ต พวกเขาเข้ามาควบคุมอาหาร นี่ไม่ใช่เรื่องที่ว่าเรากินอะไรเข้าไปแต่มันเป็นเรื่องที่ว่าเขาให้เราพูดอะไรได้บ้างเขาให้เรารู้อะไรได้บ้างไม่ใช่แค่ว่าเราจะเสียสุขภาพเท่านั้นนะครับ
บริษัทพวกนี้ไม่อยากให้เกษตรกรพูด พวกเขาไม่อยากให้ใครเอาไปเล่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับคุยหนังเล่าหนังสือ ผมกับอาจารย์สกุลบุณยทัตวันนี้จะเอาภาพยนตร์สารคดีที่อื้อฉาวที่สุด ของปี สองพันเก้า แต่สร้างในปี สองพันแปด
ครับ
นะฮะ แล้วเกี่ยวกับบริษัท ยักษ์ใหญ่ อาหารของโลก ซึ่งมากับทุนข้ามชาติระบาดไปทั่วโลกแต่เรื่องราวสารคดีนี้ จุดน้ำหนักจะเน้นไป ในเรื่องในประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้ผมกับอาจารย์หนูครับ อาจารย์จากคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรทับแก้ว มาพบกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับวันนี้นำหนังสารคดีที่อื้อฉาวที่สุด
ครับเป็นหนัง
ในรอบปี
ในรอบในรอบ สามสี่ ปีนี้เลยนะครับตั้งแต่ศูนย์เก้า
ในรอบสามสิบปีนี้
สามสี่ ปีนี้เดี๋ยวผมว่าถือว่าเรื่องนี้ดังมากนะครับ Food Inc แล้วก็มันก็สะท้อนได้เห็นถึงระบบการบริโภคของชีวิตเราของชีวิตคนทั่วโลกแล้วนะครับปัจจุบันซึ่งติดอยู่ในกับ
ครับ อืม
กระแสของฟาสต์ฟู้ดกระแสของ การบริโภค ของกินที่ ที่ดูเหมือนดีอาจารย์ดูเหมือนดีที่หลั่งไหลเข้ามาจากต่างชาติ
เวลาเราเข้าไปในศูนย์การค้า
นะครับ ใช่ครับพวกนี้ทั้งหมด
แผนกอาหารเนี่ยเราจะเห็นอาหารเต็มไปหมด
ครับครับ เต็มไปหมดราคาแพง
แต่เราไม่รู้ที่มีที่มาที่ไป
ใช่ครับ
แล้วเราก็ค่อนข้างจะไว้ใจ
ครับครับ
ว่าอาหารเหล่านี้ก็คงเต็มไปด้วยคุณภาพ
ครับครับ
การผลิตที่สะอาด
ครับ
และถูกต้อง
ก่อนหน้านี้จะมีเรื่องของฟาสต์ฟู้ดเอ่อฟาสต์ฟู้ดอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่าครับอาหารเรื่อง
อาหารแดกด่วนเนี่ยนะฮะภาษาของสุจิตวงศ์เทศ
ครับอาหารแดกด่วน
หรืออาหารจานด่วน
อาหารจานด่วนมานะครับ Fast Food Nation เป็นเป็นงานเขียนที่ขายดีมากในก่อนหน้านี้นะครับด้วยด้วยด้วยประเด็นคำถามที่ว่ามันจะพูดถึงความจริงที่คุณกลืนไม่ลง
ฮะฮะ คนเขียนก็มาบรรยายในหนังเรื่องนี้ด้วย
คนเขียนก็คือมาบรรยายในเรื่องนี้ครับมาบรรยายนะครับอิลิกอิลิกสกอเซอร์ครับอิลิกสกอเซอร์กับไมเคิลบอมอาไมเคิลโพแมนนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนที่ทำให้เราได้เห็นว่ากระแสของการมองเรื่องของปัญหาซึ่งเป็นปัญหาที่คนไม่เคยมองมาก่อนในโลกนี้นะครับก็ถูกนำมาหยิบใช้แล้วตอนนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการ
ครับคนบรรยายสองคนใช่ไหมครับ
ป้อนสิ่งเข้าสู่ชีวิตก่อนหน้านี้สักยุค แปดสิบ จะพูดว่ามนุษย์เราในป้อนอะไรเข้าสู่ร่างกายบ้าง
อื
สมัยหนึ่งนะครับก็ป้อนส่วนใหญ่ตอนนั้นคำตอบจะเป็นในเรื่องของของจิตวิญญาณเรื่องของความรอบรู้ทางสังคมแต่ปัจจุบันนี้พูดกันเรื่องอาหารจริงๆแต่ Food Inc เนี่ยจะพูดว่าประเด็นสำคัญที่สุดหนังมันแบ่งเป็น เป็นช่องเป็นช่วงเป็นเป็นตัวครับ
เป็นช่วงนะอาหารแต่ละประเภท
ครับเป็นแต่ละประเภทครับ
มีเนื้อสัตว์ มีการผลิตอะไรล่ะ
ผักอะไรพวกนี้นะครับเป็นลักษณะนี้ช่วงแรกจะให้เห็นเลยว่านั่นคือการตรวจสอบเขาใช้คำว่าตรวจสอบนะครับเพื่อจะเทสให้เห็น
ผัก นะครับ
ความโปร่งใส ในการทำกิจการด้านนี้นะครับทำธุรกิจด้านนี้ถือว่าเป็นธุรกิจข้ามชาติที่ใหญ่โตมาก เมื่อก่อนนี้แค่ปัญหาอย่าง Fast Food Nation จะพูดแค่ปัญหาว่า ไอ้วัวที่เราเลี้ยงมาเพื่อจะผลิตแฮมเบอร์เกอร์อะไรต่างๆเหล่านี้มันแค่ผายลมเท่านั้นนะครับอาจารย์มันก็ทำให้เกิดมลพิษ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็มันอะไรก็ไม่รู้การกระบวนการทำงานที่ไม่ค่อยสะอาด ก็ทำให้คุณบริโภค พวกเนื้อสัตว์พวกนี้ผสมกับโทษนะครับก็มูลสัตว์เหล่านี้เข้าไปด้วยโดยที่เราไม่รู้ตัว
ครับ
และขายโดยราคาแพง
อืม
พอมาถึง Food Inc ก็เลยมีการสำรวจตรงนี้เลยว่าเนี่ยอาหารไม่ว่าจะเป็นหมูไก่เนื้อ พวกวัวทั้งหลายแหล่เนี่ยต้องถูกตรวจสอบ
อืมผมหอมกลิ่นเงินน่ะ
วินส์เอ็ดเวิร์ดผู้เลี้ยงไก่ของไทสัน
<laughs> ที่นี่มีโรงเลี้ยงไก่ถึงสิบหกโรง ลูกชายของชักมีอีกอยู่บนเนินนั่นน่ะ อุตสาหกรรมเลี้ยงไก่เข้ามาที่นี่ และมันก็ช่วยพวกเราทั้งชุมชนเลยล่ะครับ นี่คือโรงเลี้ยงไก่ของผม ผมมีไก่อยู่สามแสนตัว มันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับพวกเขาพบวิธีการ ถ้าเราเลี้ยงไก่ให้โตในสี่สิบเก้าวันได้จะเลี้ยงไก่ให้โตแบบสามเดือนทำไม เงินก็จะไหลเข้ากระเป๋ามากขึ้น
การเลี้ยงสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงถูกเร่งมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับด้วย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 อาหารพิเศษด้วยการฉีดยาด้วยอะไรพวกนี้เป็นโครงสร้างของ
อืม
บริษัทจำกัดพวกนี้ทั้งนั้น
แล้วก็การเลี้ยงก็
ที่พยายามสร้าง ครับ
อะไรละจำกัดให้สัตว์เนี่ยอยู่กับที่
จำกัด ครับอยู่กับที่ครับเหมือนที่เราเห็นไก่
ใช่ไหมฮะไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวัน
ไม่เห็นอะไรเลยครับ
กรณีไก่
ครับบ้านบ้านเราปัจจุบันเริ่มเห็นแล้วปัจจุบันเขาบอกว่าเราอาจจะบริโภคไก่แค่
ฮะ
แค่น่องที่ถูกเลี้ยงขึ้นมาจากเซลล์ เนื้อเยื่ออะไรบางอย่างเท่านั้นซึ่งในอนาคตจะเป็นแบบนั้นคือคุณคุณชอบอะไรคุณชอบหน้าอกก็จะเลี้ยงแค่หน้าอกคือไม่ได้เป็นไก่เป็นตัวแล้วต่อไปนี้เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกเอาเปรียบมาก
แล้วให้น้ำหนักเนี่ยของไก่เนี่ยมาก่อนอายุ
ครับ แน่นอน
จนทำให้ไก่พวกนี้เดินไม่ไหวนะฮะเดินแล้วจะล้มทันทีเพราะว่าขาขาไก่เนี่ยมันยังไม่แข็งแรงพอ
เดินไม่ไหว ไม่ได้ครับเขาไม่เคยอยู่เพราะมันถูกขังอยู่ในนั้นอย่างเดียว ตรงนี้ถูกถูกสะท้อนมากนะครับอาจารย์ งานวรรณกรรมในบ้านเราปัจจุบันก็สะท้อนสะท้อนบอกว่าการที่เราไม่รู้ทันสิ่งเหล่านี้ เราอุปมาก็จะเหมือนแววตาของวัวที่เวลาถูกต้อนวัวหรือหมูที่ถูกต้อนอยู่ในคอกขัง
อืม
แล้วไปเอาไปสู่โรงฆ่าสัตว์ใช่ไหมครับบางทีเราขับรถไปแล้วเราเจอเห็นวัวพวกนี้มองมองดูพวกเราก็คือนั่นน่ะวัวพวกนี้ล้วนแต่ได้รับการปรนเปรอหมูล้วนแต่ได้รับการปรนเปรอจากอาหารสัตว์ชั้นดี
ครับ
เร่งให้โตเก้าสิบวันต้องกินได้อะไรแบบนี้นะครับสามสิบวันต้องกินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์โดนเร่งแบบนี้หมด
แล้วก็มียาปฏิชีวนะ
ใช่ครับ
ที่รักษาโรคของสัตว์เนี่ย
ครับ ครับ
ปนอยู่ในเนื้อ
ในอาหารไก่จะมียาปฏิชีวนะผสมอยู่ ยาจะเข้าไปสู่ในตัวไก่ พอแบคทีเรียมันดื้อยา ยาปฏิชีวนะก็จะใช้ไม่ได้ผล มันทำให้ฉันแพ้ยาปฏิชีวนะทุกชนิด และกินยาพวกนั้นไม่ได้เลย
ก่อนนี้เราเริ่ม ใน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 บ้านเราก็เริ่มว่าไก่ที่โดนฝังยาไว้ที่หัว เร่งให้โตพวกเราใครชอบกินคอไก่คอเกยพวกนี้ก็จะเป็นหมันอันนั้นก็เป็นเป็นคำล่ำเลย
หนังหนังจะทำเป็นตอนๆได้เห็นเป็นอัน
ครับให้เห็นก็มีอยู่สี่ตอนนะครับ
กับ
ตอนแรกก็คือเรื่องของกระบวนการของสัตว์ทั้งหมดเนี่ยเราว่าถูกเอาเปรียบยังไง ตัวสัตว์เองถูกเอาเปรียบยังไงการเลี้ยงเป็นอย่างไรแล้วผลของอาหารพวกนี้ถูกถูก ถูกกระทำอย่างไรนะครับก่อนที่จะมาเป็นอาหารสำเร็จรูปให้กับเราถือว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับแล้วคนก็จะชอบส่วนกระบวนการของพืชผักผลไม้เมล็ดพันธุ์อะไรที่อาจารย์เล่าไปเมื่อครู่นี้ก็เหมือนกันครับมันเต็มไปด้วยการเร่ง เติบโตงดงามด้วยยาฆ่าแมลงสารเคมียาฆ่าหญ้าสารพัดกำจัดวัชพืชครบวงจรหมดทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เข้ามาในบ้านเราณปัจจุบันนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นถูกนำเสนอโดยบริษัท จำกัดเหล่านี้ทั้งหมดนะครับบางทีก็เป็นบริษัทข้ามชาติที่เข้า
อืม